Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop, baby.
อย่างหนักอย่างหนัก
สวัสดีครับพบกับอั๋นคนหัวรวยนะครับวันนี้เรามาเป็นพี่เสกนะครับคอนเทนต์นี้เดี๋ยวไปดูว่าเราแต่งตัวเป็นพี่เสกแล้วเนี่ยไปข้างนอกคนจะจำเราได้หรือเปล่า เขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นพี่เสกตัวปลอม
จะฟ้องเสี่ยโป้งไหม
นะครับ ไปกับคุณการด้วยอันนี้ไม่ใช่การธรรมดาการจนบุรีแฮ่
จะฟ้องเขาในเรื่องที่เขาเอาเงินไป1,000 ล้าน
ไม่จบคดีนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับคอนเทนต์นี้ไปกันเพื่อนๆไปกัน
พี่เสกอันนี้มันชื่ออะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอกไก่นะฮะ
อกไก่
แต่อกไก่ที่เลาะเนื้อออกแล้วนะฮะพี่เสกทำกินบ่อยนะฮะ
เราได้โอ้เราเอาซี่โครงดีกว่าเนื้อเราไม่เอา
เอาซี่โครงนะฮะคือเราเลาะเนื้อออกมันจะเหลือเฉพาะซี่โครงนะฮะ
ซี่โครง ใช่
นี่พี่เสกมาซื้อไก่กลับบ้านฮะ
พี่เสกมาซื้ออะไรคะ รอ
สำหรับแฟนคลับพี่เสกนะฮะถ้าสนใจไก่นะฮะนิยมทานไก่นิยมก็ให้มาที่
ไก่ต้อง 5 ดาวเท่านั้น
ไก่ 5 ดาว ถ้า4 ดาวไม่ใช่นะ
อุ้ยจริงป่ะ
ถ้า4 ดาวอาบอบนวดนะฮะไม่ใช่นะ พนักงานใจดีฮะซื้อครึ่งตัวแถมครึ่งตัวนะฮะ
สวยด้วย ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะฮะ
สาขานี้ดีมากสาขาแม่กลอง
แม่กลองวันนี้พี่เสกมาสาขาแม่กลองนะฮะเดี๋ยวจะพาคุณการเดี๋ยวไปกินข้าว
ใช่
กินในรถนะฮะ
แต่มึงซื้อ มึงนี่นะ
ของไม่เผ็ดด้วยนะฮะเพราะว่า
นี่เขามีน้ำจิ้มแบบใหม่เยอะด้วย
สูตรเยอะฮะสูตรสมุนไพรอะไรเงี้ยนะ
ไม่ใช่
ถ้าพูดถึงสมุนไพรเนี่ยนะพี่เสกไม่อยากจะบอกเลย
ทำไม
พี่เสกอบก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งนะฮะ
อะไรเหรอ
เป็นการเพิ่มพลังให้กับพี่เสกนะฮะเวลาขึ้นเล่นทัวร์คอนเสิร์ตนะฮะถามว่าทำไมพี่เสกถึงมีพลังเยอะแยะอะไรเงี้ยนะฮะ
กัญชา
อ่ะเดี๋ยวโดนตำรวจจับนะฮะเมื่อกี้สายตรวจวิ่งไปวิ่งมานะฮะพี่เสกก็เสียวเหมือนกันนะฮะออกมาเท่าไหร่ฮะ130ฮะนี่ครับ ถ้าจะบอกไม่ต้องทอนพี่เสกคงไม่มีตังค์กลับบ้านนะฮะนั่งวินมา ขออีกสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะไปนะครับ
ร้องเพลงให้น้องฟังเพลงหนึ่ง
ท่องกอไก่พี่เสกยังท่องไม่ถูกเลยนะฮะ ไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับผม
ไหว้น้องด้วย
ขอบคุณมากนะฮะ
เออเขาให้มาฟรีเห็นไหม
14อีกครั้งนะฮะ ช่วงนี้โควิดระบาดจะไปพันทิปนะฮะขอเตือนไว้เลยนะฮะมันมีเวลาแค่5 นาทีเท่านั้นนะฮะ ไปแล้วนะฮะ
เสกไปไหนบ้างเนี่ย
เมื่อกี้พี่เสกนะฮะไปซื้อไก่ KFC มาไม่ใช่ไก่ KFC เป็นไก่ย่าง5 ดาวนะฮะสาขาจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะน้องๆเข้าใจดีกับพี่เสกมากเลยนะฮะให้ไก่
แถมกระดูกปะ
พี่เสกมาครึ่งตัวนะฮะ
เฮ้ย
ปกติราคา65 บาทพี่เสกซื้อได้ราคา85 บาทนะฮะน้องๆใจดีกับพี่เสกมากเลยนะฮะ
น้องแถมกัญชามาไหมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่กัญชาฮะ
จิ้ม
น้ำจิ้มฮะเพราะว่าพี่เสกเป็นคนใจดีฮะพี่เสกจะเอาไปให้พวกสุนัขจรจัดข้างถนนนะฮะ
ไม่ทำไมมันได้กลิ่นเหมือนกลิ่นตัว
อันนี้เป็นกลิ่นปากพี่เสกฮะ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราก็พี่เสกก็กลับมาจากที่ไปทัวร์โลตัสกับพบกับแฟนเพลงมาแล้วนะฮะสำหรับที่เข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่พี่เสกเจอคือตำรวจนะฮะคอนเทนต์นี้พี่เสกเจอตำรวจตั้งแต่ปากทางเข้ายันข้างในนะฮะแต่ว่าพี่เสกไม่กลัวนะฮะไม่กลัวนะฮะต้องขอบคุณน้องๆพนักงานทุกท่านนะฮะที่ ให้การต้อนรับพี่เสกเป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็คุณลุงยามน้องปปภด้วยนะฮะสำหรับคอนเทนต์นี้นะฮะคิดว่า อาจจะมีประโยชน์บ้างหรือว่าไม่มีประโยชน์บ้างสาระมีบ้างไม่มีสาระบ้างนะฮะก็ฝากพี่เสกไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ อั๋นคนหัวรวยนะฮะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ รักทุกคนนะ